สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันนะคะ ให้กับคุณคนที่เกิดราศีเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะ ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า มิถุนายนนะคะ ใครเกิดช่วงนี้เราก็ Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดมีความสุขมากๆนะคะ มีโชค มีลาภสุขภาพแข็งแรงเนาะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนอะ บางคนก็ตรงทุกเรื่องเลย บางคนก็ตรงเป็นบางเรื่องนะคะ ใครเข้ามาอ่านไพ่กับเรา เราก็ใครเข้ามาดูคลิปเราเนอะ เราก็ถือว่าเรามีพลังงานตรงกันแล้วเนอะ วันนี้เราจะขอเป็นตัวแทนนะคะ ในการจับไพ่ให้กับคุณคนที่เกิดราศีเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะ สิบใบนะจ๊ะ ใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ รายละเอียดเรามีทิ้งเอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ รายละเอียดค่าครูเนอะ ใครเพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะคะ เรารบกวนกด ติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็ดีนะคะ ถือเป็นขวัญและกำลังใจให้กับช่องแล้วก็แม่หมอนะคะ มาเราขอเป็นตัวแทนนะคะ ขออนุญาตคนที่เกิดราศีเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะ มาดูกันว่าช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้ามิถุนายนนี้นะคะกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภเนอะสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขอให้พี่ไพ่บอกออกมาในคลิปนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมาดูกัน มาดูช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรนะคะ ใบแรก โอ้ยห้าถ้วยห้าถ้วยเป็นลักษณะของคนที่ อ้างว้างว้าเหว่เหงาผิดหวังเนาะคิดถึงแต่เรื่องที่มันพังไปแล้วจบไปแล้วเนาะเรื่องความรักครั้งเก่าครั้งเดิมที่มันไม่ไม่ ไม่ตอบโจทย์มันพังทลายไปแล้วแต่คุณยังอะไรอาวรณ์แล้วก็ไปคิดถึงแต่เรื่องที่มันไม่สำเร็จเนาะโดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะคะจริงๆมันมีเนี่ยตรงเนี้ยไพ่เห็นไหมไพ่ถ้วยตั้งอยู่ตรงเนี้ยความสุขเนาะไพ่อันอื่นมันล้มมันคว่ำไปหมดแล้วเห็นไหมแต่มันมีความสุขที่อยู่ตรงเนี้ยข้างๆคุณเลยเนี่ยตรงนี้เลยเนาะ ถ้วยหมายถึงความสุขใช่ไหมมันมีหนึ่งถ้วยที่ตั้งอยู่มันคือความสุขอีกอย่างหนึ่งเนาะแต่คุณไม่หันไปมองคุณมัวแต่ไปอะไรอะไรอาวรณ์กับเรื่องที่มันพังมันจบไปแล้วนานแล้วด้วยนะคะ ว้าว เห็นไหมพี่ไพ่บอกว่า เริ่มต้นใหม่ได้แล้วนะคะเริ่มต้นใหม่ได้สักทีนะคะ The Fool เป็นลักษณะของความมีอิสระการเริ่มต้นใหม่การแบบนับใหม่เลยนับมาจากศูนย์เลย The Fool เนาะ การได้ผจญภัยได้ทำอะไรในสิ่งที่อยากทำนะคะบางคน เขาเรียกว่าเป็นเจ้านายตนเองทำงาน มีเขาเรียกว่าทำงานที่เกี่ยวกับออนไลน์อะ ทำธุรกิจอะไรอยู่กับบ้านก็ได้ทำธุรกิจออนไลน์เป็นของตนเองก็ได้งานก็สำเร็จดีนะคะ ในเรื่องของ เอ่อความรักความสัมพันธ์มันเป็นลักษณะของคนที่ เหมือนอย่างอะไรอาวรณ์แต่จริงๆไพ่เขาอยากให้คุณเริ่มต้นใหม่ได้แล้วเนาะมันเป็นลักษณะของการเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆนับหนึ่งใหม่เนาะถ้าเป็นในเรื่องของงานเนาะถ้าคุณทำงานประจำนะคะมันอาจจะอยู่ในช่วงของการ ผ่านเขาเรียกว่าอะไรอยู่ในช่วงของการทดลองงานอะรอที่จะผ่านโปรประมาณนั้นเนาะแต่การการรอในช่วงของการผ่านโปรเนี่ยมันเป็นลักษณะของการสุ่มเสี่ยงเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ทำอะไรให้มันถูกต้องอยู่ในกฎระเบียบหรืออยู่ในแบบแผนที่ทาง นางทางบริษัทเขาวางเอาไว้นะคะ การเดินทางเนาะช่วงนี้เหมือนคุณเองมีความคิดอยากเดินทางอยากท่องเที่ยวอยากไปอยากทำ ในสิ่งที่เราคิดเอาไว้มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้ไปมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้ทำเนอะบางคนอยากจะไปท่องเที่ยว เนาะในแบบบางคนอาจจะชอบเขาชอบป่าชอบบุกตะลุยชอบสะพายเป้เดินทางแบบนี้เนาะจะได้ไปจะได้ทำนะคะ The High Priestess ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์นะคุณมีเสน่ห์ และเป็นลักษณะของคนที่มี sixth sense มี sense แม่นมี sense แรงช่วงนี้ทำอะไรก็ลองลองเชื่อ sense ของตนเองดูนะคะแต่ว่า The High Priestess เป็นลักษณะของคนที่มีหยินและหยางในคนเดียวกันเดี๋ยวบางทีก็อารมณ์ดีเดี๋ยวบางทีก็อารมณ์ร้อนนะคะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเอาแน่เอานอนไม่ได้ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะนะช็อปเยอะใช้ความเขาเรียกว่าอะไรใช้เงินแก้ไขความทุกข์ในใจนะคะช็อปบำบัดเนาะ <laughs> ช็อปบำบัดให้ตัวเองนะคะช็อปเยอะใช้จ่ายเยอะเนาะแต่ว่าก็มีเงินอยู่นะเงินมาจาก เขาเรียกว่ามาจากรายได้ที่สองที่คุณทำอยู่นะคะหรืออีกในหนึ่ง The High Priestess เป็นไพ่นักบวชหญิง ช่วงนี้พี่ไพ่แนะนำให้คุณลองสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมเนาะให้มันคลายทุกข์ตรงเนี้ยแล้วเดี๋ยวเขาเรียกว่าพอเราเกิดสมาธิ ทุกข์ จะมีวิธีแก้ไขหนทางที่เป็นทุกข์ได้นะคะมีสมาธิให้ดีนะคะในเรื่องของการสวดมนต์เนาะสวดมนต์แล้วแผ่เมตตากรวดน้ำด้วยก็ดีให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ มาไปต่อโอ้โห The High The Hierophant เนี่ยจริงๆคุณต้องสวดมนต์นะคุณต้องสวดมนต์คุณต้องนั่งสมาธิคุณต้องปฏิบัติธรรมให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลเนอะและท่านอยากให้คุณ นั่งสมาธิ ช่วงนี้ทางออกของคุณที่จะพ้นทุกข์ตรงนี้ไปได้คือการสวดมนต์และการนั่งสมาธิมีสติอยู่กับตนเองนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยลอง ลองเปิดฟังดูก็ได้ใน YouTube เนาะมีมีช่องทางที่สอนแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการนั่งสมาธิการสวดมนต์หรือการฟังธรรมบางคนยังไม่เชื่อในเรื่องของ ของ เขาเรียกว่าพุทธคุณอ่ะ เออ คุณลอง ลองฟังดูก็ได้เนาะบางทีแค่ฟังใจเราจะสงบ แค่ฟังเราก็เกิดเป็นบุญแล้วนะคะช่วงนี้ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เมตตานะมีอะไรปรึกษาผู้ใหญ่ได้ท่านจะแนะนำหนทางช่องทางดีๆให้นะคะหรือคุณเองอยากเรียนรู้อยากทำอะไรบางอย่างเนาะ คุณเองเป็นคนมีเซนส์นะเป็นนักอ่านไพ่พยากรณ์ก็ได้นะคะเป็นคนมีเซนส์เซนส์แรงเซนส์แม่นอยู่นะอืม นะคะช่วงนี้พี่ไพ่แนะนำเนาะสวดมนต์นะคะ The Strength นะไพ่ประจำราศีสิงห์ The Strength เนาะคุณเป็นคนที่ เป็นหญิงเก่งเป็นหญิงแกร่งเป็นคนที่อึดสู้อดทนเนาะ ฝ่าฟันอุปสรรคนานับประการนะคุณเป็นคนฉลาดนะเป็นคนฉลาดมีความรู้นะคะแต่พี่ไพ่เขาแนะนำว่า The Strength นะเป็นลักษณะของคนที่ใช้มือในการปราบสิงโตสิงโตเปรียบเหมือนปัญหาคุณใช้มือเปล่าในการปราบสิงโตมือเปล่าของคุณนั้นหมายถึง ความ อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ความ เขาเรียกว่า ใช้คำพูดใช้วาจาใช้กิริยาที่มันอ่อนน้อมถ่อมตนเนาะในการเข้าหาผู้ใหญ่ในการอยู่กับสังคมนะคะแล้วแล้วผู้ใหญ่จะเมตตาและคุณจะได้รับสิ่งดีๆกลับมานะคะรู้จักวางตัวนะคะ ไพ่ใบที่หกของคุณ Page of Wands เนาะการเรียนรู้อะไรใหม่ๆโดยเฉพาะในเรื่องของงานนะคะอยากทำงานอยากลงมือทำงานอะไรบางอย่างเนาะ เป็นลักษณะของการเริ่มต้นนะคะเริ่มต้นทำงานเริ่มต้นที่จะเรียนรู้ เดินทางอะไรก็แล้วแต่ที่จะเขาเรียกว่า ไปให้ได้มาซึ่งงานนะคะเรียนรู้ให้ละเอียดให้ชัดเจนให้รอบคอบเนาะในเรื่องของงานนะคะแต่ว่ามันเป็นเหมือนเอ่อนิมิตหมายที่ดีที่กำลังจะเติบโตในเรื่องของงานเนาะเริ่มต้นเรียนรู้เห็นไหมบางคนอย่างที่เราบอกเนาะไป ได้งานใหม่ อยู่ในช่วงของการทดลองงานอยู่ในช่วงของการเรียนรู้อะไรใหม่ๆแล้วมันจะดีขึ้นมันจะพัฒนามันจะเติบโตขึ้นเนาะในเรื่องของงานนะคะ อืม ไพ่เก้าคทานะคะ เป็นลักษณะของการมีกำแพง การมีกำแพงสูง เหมือนคุณเองอ่ะคุณตั้งกำแพงเอาไว้สูงมีทิฏฐิอ่ะเออคุณเป็นคนที่มีทิฏฐิ คุณเป็นคนที่ ใครก็เข้าถึงได้ยาก คุณสร้างกำแพงเอาไว้สูงทั้งกับคนรอบข้างกับในเรื่องของความรักคือคุณเองเป็นคนที่มีประสบการณ์ไม่ค่อยดีผิดหวังในเรื่องของความรักมาเนี่ย และสร้างกำแพงเอาไว้สูงใครก็ข้ามไปได้ยากแต่ถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยช่วงนี้งานเยอะงานหนักงานต้องต่อสู้งานต้องฝ่าฟันงานต้อง ดิ้นรนมันเป็นลักษณะของความเครียดความเครียดความกดดันเนาะอาจจะมาจากเรื่องงานหรืออาจจะมาจากคนรอบข้างนะคะความกดดันเนาะบางคนถ้ามาจากงานเหมือนช่วงนี้คุณก็อยากย้ายงานนะคะแต่เนี่ยมีเกณฑ์ได้งานใหม่อยู่นะ อืม Queen of Wands ความสำเร็จ ความสำเร็จชัยชนะในเรื่องของงานเนาะในเรื่องของการได้เป็นเจ้าของกิจการนะใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะงานที่คุณลงมือทำอยู่จะสำเร็จการเป็นคนที่มีการวางแผนการจัดการบริหารงานเก่งนะคะบริหารงานเป็นขั้นเป็นตอนและได้มาซึ่งความสำเร็จนะคะคุณเป็นคนที่ friendly น่ารักเนาะถ้าคุณมีลูกน้องเนาะ ลูกน้องก็สามารถเข้าถึงคุณได้ง่ายคือขอคำปรึกษาหรือ คุณให้คำแนะนำกับคนอื่นได้ดีนะคะในเรื่องของงานงานสำเร็จดีนะคะว้าวใครรองานอยู่แปดคทา ใครรองานอยู่ใครตกงานอยู่มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้รับเรียกสัมภาษณ์เนาะมีเกณฑ์ที่งานกำลังจะพุ่งเข้ามาใครสมัครงานไว้ทางอีเมลเนาะมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้รับอีเมลตอบกลับในเรื่องของงานนะคะในเรื่องของการ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ เขาเรียกว่าออนไลน์เนาะก็จะดีนะคะใครเป็นเจ้าของกิจการเนาะอยากขยับขยายอยากเติบโตอยากเพิ่มสาขาเพิ่มแฟรนไชส์เนาะทำได้นะคะและ พอเราเพิ่มสาขามากขึ้นใช่ไหมเงินมันก็เพิ่มมากขึ้นเช่นกันนะคะโอ้ Three of Pentacles การเซ็นสัญญาการว่าจ้างเนี่ยมีเกณฑ์ได้งานนะคุณเนี่ยใครตกงานอยู่ใครรองานอยู่มีเกณฑ์ได้งานเนี่ยการเซ็นสัญญาการว่าจ้าง มากับงานเลยนะคะหรือในเรื่องของการลงทุนเนาะใครที่ ยื่นเอกสารเอาไว้เกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับการเงินการธนาคารเนาะรออนุมัติรอรอเงินกู้ เงินตัวนี้กำลังจะเข้ามากำลังจะได้รับอนุมัติกู้นะคะ เนาะในเรื่องของการงานการเงินของคุณไพ่สิบใบบอกประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราขอให้พี่ไพ่ อ่ามั่งมีสีสุขเนาะสำหรับนี้นะคะเป็นไพ่ออราเคิลแบบไทยเนาะขอแนะนำนะมีเรื่องใดสิ่งใดที่อยากจะแนะนำบอกกล่าวกับคุณนะคะในช่วงหนึ่งถึงสิบห้ามิถุนายนนี้นะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะขอให้พี่ไพ่ช่วยบอกเนาะ อันนี้มันพลิกมาหลายใบเอาใหม่นะ พี่ไพ่มั่งมีสีสุขนะคะมีเรื่องใดสิ่งใดที่อยากจะแนะนำบอกกล่าวกับคุณคนที่เกิดราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายนนี้นะคะ มา อืมสิบสามนะคะใบที่สิบสามเป็นลักษณะของคนที่ใช้เทคนิค ใช้ความรู้ เรียนรู้และก็ใช้ทักษะพิเศษของคุณในการลงมือทำเป็นเหมือนแบบนักวิทยาศาสตร์เห็นไหมมีความรู้มีทักษะพิเศษเนาะแต่แต่ต้องลงมือทำแล้วมันจะเกิดเป็นความประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานให้มากขึ้นนะคะ อืม ห้าสิบเอ็ดนะห้าสิบเอ็ดเป็นลักษณะของการพัก การพัก บางทีเราเนี่ยห้าถ้วยเนอะเราคิดมากคิดมากวิตกกังวลเนาะกับเรื่องความฝังใจหรือความรักเนี่ยลองพักดูนะคะผ่อนคลายนะคะผ่อนคลายบ้างพักบ้างนะคะหรือบางคนอาจจะทำงานหนักเนาะทำงานหนักเครียดกดดัน เนี่ยกดดันก้าวคทานะคะพัก ลองพักลองผ่อนคลายแล้วเดี๋ยวเขาเรียกว่าถ้าเราติดขัดเนาะ สมองมันจะแล่นกว่าเดิมคือตอนนี้มันมันเครียดจนไม่ได้ไม่ได้พักอะนะคะลองลองปล่อยวางอะเออปล่อยวางลองพักบ้างอยู่ในช่วงของการพักผ่อนบ้างนะคะ อีกใบหนึ่งโอ้โหเห็นไหม เนี่ยเขาแนะนำให้คุณสวดมนต์จริงๆนะอืมสวดมนต์แล้วคุณจะพ้นจากกิเลสตัณหาเนาะมีกิเลสมากมายที่มันอยากจะมาเข้ามาทำร้ายเนาะคือคนเรามันมีวิบากกรรมเป็นของตนเองใช่ไหมกรรมมาจากการกระทำเนาะเราอาจจะเคยทำกรรมอะไรไว้ไม่รู้ใน ชาตินี้ชาติที่แล้วหรือก่อนหน้านี้ เนาะก่อนหน้านี้เราอาจจะเคยทำอะไรไว้เนาะมันเป็นกิเลสมันเป็นเนี่ยตัววิบากกรรมที่กำลังจะเข้ามา การที่จะพ้นอันนี้เราพูดสายมูเนาะคนเรามีกรรมใช่ไหมการที่จะพ้นจากเวรกรรมได้ก็คือต้องปฏิบัติธรรมให้ตัวเรามันเดินนำหน้ากรรมไปนะคะช่วงนี้สวดมนต์ปฏิบัติธรรมดีมากบอกเลยนะคะใครเชื่อก็ลองทำดู สวดมนต์เสร็จแล้วแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร เนาะและกรวดน้ำด้วยก็ดีนะคะวันนี้เราขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราเนาะเรามีรายละเอียดค่าครูอยู่ที่ใต้คลิปแล้วนะคะใครอ่านแล้วดูแล้วฟังแล้ว ชอบถูกใจอยากขอบคุณเรากดปุ่ม Super Thanks หรือโอนเงินได้ที่รายละเอียดที่เราทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะคะวันนี้เราลาไปก่อน Magic Tarot by Kitty ค่ะ